บทที่ 44 ช่วยโยมมุสลิม หลวงพ่อเก่งเหลือเกินครับ ขนาดเรื่องในบริษัทของผมหลวงพ่อยังรู้ แต่หลวงพ่อเชื่อไหมครับ ว่าคนที่ยักยอกเงินของบริษัทนั้นเป็นชาวพุทธครับ ส่วนคนมุสลิมเขาไม่ทำ เพราะเขากลัวถูกพระเจ้าลงโทษ พวกเราชาวมุสลิมเชื่อว่า พระอัลเลาะห์ทรงดูการกระทำของพวกเราตลอดเวลา จึงไม่กล้าทำชั่ว นายยูซุฟเล่าให้ท่านพระครูฟัง อาตมาเสียใจที่ได้ยินเรื่องอย่างนี้ แต่ในฐานะที่โยมเคยเข้ากรรมฐานมาแล้ว โยมพอจะตอบอาตมาได้ไหมว่า ทำไมชาวพุทธคนนั้นเขาจึงยักยอกเงินทองของบริษัท แล้วโยมก็รู้ทำไมถึงไม่ไล่เขาออก เพราะเขาไม่เคยเข้ากรรมฐานครับ เขาจึงไม่เชื่อว่าดีชั่วผิดถูกนรกสวรรค์มีจริง หรือไม่เขาก็อาจจะเชื่อ แต่ก็หักห้ามใจไม่ได้ ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจ เลยเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี บุรุษมุสลิมตอบ ที่โยมพูดมาก็ถูกแต่ถูกไม่หมด หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าคนที่เคยเข้ากรรมฐานมาแล้ว แต่ยังคงทำความชั่วอยู่ เช่นยักยอกเงินเจ้านาย ขโมยเงินของนายเมื่อมีโอกาส แบบนี้แสดงว่ากรรมฐานไม่ดีจริงใช่ไหม ท่านพระครูทดสอบความรู้ และความเข้าใจในธรรมะของเจ้ายูซุฟ คงไม่ใช่เพราะกรรมฐานไม่ดีหรอกครับหลวงพ่อ แต่ผมคิดว่าเขาปฏิบัติไม่จริงจังมากกว่า อย่างที่หลวงพ่อพูดว่า ทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำถ้าเป็นเช่นนี้ต่อให้เขาเข้ามาปฏิบัติเป็น10 ครั้ง100 ครั้ง ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะปัญญาไม่เกิด คนที่เขาปฏิบัติจริงจังแค่7 วันก็เห็นผล ต้องปฏิบัติให้ได้3 ขั้นอย่างที่หลวงพ่อสอน คือต้องให้ระลึกชาติได้เห็นกฎแห่งกรรม และเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าทำไม่ได้3 ขั้นอย่างนี้ เขาก็จะรู้ด้วยตนเองว่าดีชั่วผิดถูก นรกสวรรค์มีจริง จะเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ โดยไม่ต้องให้ใครมาบอกมาสอน แล้วเขาก็จะไม่ทำชั่วอีก ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องทุกประการ อาตมาอนุโมทนาที่โยมแม้จะเป็นมุสลิม แต่ก็สามารถปฏิบัติธรรมจนเข้าใจ และเข้าถึงความจริงของชีวิต อาตมาอยากให้ชาวพุทธทำได้อย่างโยม พวกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีงามตามคำสอนของพระพุทธศาสนา เอาละ โยมยังไม่ได้ตอบอีกข้อหนึ่ง คือข้อที่ว่า โยมรู้ว่าคนในบริษัทยักยอกเงิน แล้วทำไมถึงไม่ไล่ออกล่ะ ที่ผมไม่ไล่ออก เพราะเห็นว่าถ้าเขาไปอยู่บริษัทอื่น ก็จะไปยักยอกเงินของบริษัทนั้นอีก ผมกำลังหาทางแก้ว่าจะทำอย่างไรให้เขาเลิก เคยแก้ด้วยการเพิ่มเงินเดือนให้เขา คิดว่าเมื่อได้เงินเดือนมากขึ้นกว่าเดิม เขาก็จะเลิกทำในสิ่งที่ผิด แต่เขาก็ไม่เลิก ผมจะส่งเขาเข้ากรรมฐานรุ่นแรกครับ หลวงพ่อคิดว่าเขาจะเลิกได้ไหมครับ ยังเลิกไม่ได้ ต้องส่งมาเข้าถึง3 ครั้ง คนนี้เขาสอนยาก เพราะเคยชินกับความชั่วแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะ มาครั้งแรกเขาจะดีขึ้น จะทำชั่วน้อยลง พอครบ3 ครั้ง เขาก็จะคิดได้ แล้วก็เลิกทำชั่วอย่างเด็ดขาด แสดงว่าผมได้ประโยชน์จากกรรมฐานมากมาย ตั้งแต่ช่วยชีวิตลูกชายไว้ได้ จนถึงทำให้สมุดบัญชีของบริษัทเลิกยักยอกเงิน ผมเป็นหนี้บุญคุณหลวงพ่อมากเลยครับ อย่าคิดว่าเป็นบุญเป็นคุณอะไรเลย เป็นบุญของโยมเองต่างหาก ถ้าโยมไม่มีบุญก็คงไม่ได้มาปฏิบัติ เหมือนชาวพุทธที่นับถือพุทธมาตั้งแต่เกิด แต่ก็ไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร ไม่รู้จักของดีที่ตัวมีอยู่ โยมเป็นอิสลามแท้ๆยังมีบุญได้ของดีไป ท่านพระครูเปรียบเทียบ หลวงพ่อคะ หนูมาขอเบิกค่าเล่าเรียนค่ะ นางสาวต้นหลิวพูดขึ้น หล่อนรู้สึกรำคาญ ที่ท่านพระครูพูดคุยกับชายคนที่นั่งข้างหน้าหล่อนนานเกินไป จึงต้องใช้วิธีลัดคิว ท่านพระครูพูดกับนายยูซุปว่า อาตมารับปากกับหนูคนนี้ไว้ว่า จะส่งเรียนให้จบปริญญาโท เขาสอบเรียนต่อได้ แต่เตียไม่ยอมให้เรียน อาตมาเรียนมาน้อย จึงอยากสนับสนุนให้คนได้เรียนมากๆ โยมร่วมทำบุญกับอาตมานะ อาตมาจะเอาเงินที่โยมถวายนี้ เป็นค่าเล่าเรียนเขา ท่านบอกนายยูซุป หลังจากที่ได้อารัมภบทมาพอสมควร สุดแล้วแต่หลวงพ่อเถอะครับ ผมถวายแล้ว หลวงพ่อจะนำไปทำอะไรก็แล้วแต่จะเห็นสมควร ผมไม่ขัดข้องครับ บุรุษมุสลิมตอบ เขารู้สึกว่าหญิงสาวผู้นี้ไม่มีมารยาท หากหล่อนได้เข้ากรรมฐานคงจะดีขึ้น จึงพูดกับท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับ ถ้าผมจะขอตั้งเงื่อนไขว่า ผมจะขอรับเป็นผู้ส่งเขาเรียนจบ แต่เขาต้องเข้ากรรมฐาน7 วัน เพื่อหลวงพ่อจะได้บุญด้วย อย่างนี้ได้ไหมครับ ท่านพระครูจึงถามนางสาวต้นหลิวว่า ตกลงไหม โยมคนนี้เขาจะส่งหนูเรียน แต่หนูต้องมาเข้ากรรมฐาน7 วัน หนูไม่มีเวลาหรอกค่ะ สาววัย21ตอบทันที เพราะหล่อนไม่มีศรัทธา ที่ไม่มีศรัทธาเพราะหล่อนไม่มีบุญนั่นเอง เรียนจบแล้วค่อยมาเข้าก็ได้ นายยูซุปต่อรอง เขาอยากให้คนที่เขาช่วยเหลือ ได้รู้จักของดี และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต งั้นก็ตกลงค่ะ หล่อนรับปากอย่างนั้นเอง คิดว่าเมื่อเรียนจบแล้ว ก็คงไม่จำเป็นต้องมาวัดอีก ท่านพระครูรู้ความคิดหล่อนจึงย้ำว่า หนูจะต้องมีสัจจะนะ คนที่ขาดสัจจะจะทำให้ชีวิตตกอับ อาภัพอับโชค โรคภัยเบียดเบียน สมภารวัดป่ามะม่วงพูดคล้องจองกัน เพราะกลอนพาไป ค่ะ หนูจะรักษาสัจจะ หล่อนรับคำ เพราะอยากได้เงินมากกว่า ท่านพระครูจึงมอบเงินจำนวน 20,000 บาท ที่นายยูชุบถวายมานั้นแก่หล่อน รับเงินแล้ว หญิงสาวพลันเหลือบไปเห็นพระพุทธรูปที่วางไว้หลังอาสนะ เกิดความอยากได้ จึงออกปากขอจากท่านพระครู หลวงพ่อคะ พระพุทธรูปองค์นี้ ดูขลังดี ขอหนูไปบูชาได้ไหมคะ หล่อนคิดว่า ถ้าท่านไม่ให้ก็จะขอยืม แล้วก็จะไม่นำมาคืน ท่านคงไม่ถึงกับตามไปทวงหรอกนา หล่อนคิดในใจ ได้ แต่หนูต้องบูชาจริงๆ พระพุทธรูปองค์นี้ หลวงพ่อได้มาตอนเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่า เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย อายุ700กว่าปี และหลวงพ่อให้เขาทำไมคะ หนูอย่าไปเอาของเขาเลย ท่านคงรัก พระพุทธรูปองค์นี้มาก ขอองค์อื่นไม่ดีหรือ สตรีที่นั่งติดกับนางสาวต้นหลิวพูดขึ้น นางนึกเสียดายแทนท่านพระครู หลวงพ่อบอกจะให้หนูแล้ว ถ้ากลับคำจะบาปนะคะ นางสาวต้นหลิวพูด เพราะกลัวท่านพระครูจะเปลี่ยนใจ หล่อนคิดว่าสตรีผู้นี้อิจฉา ที่เห็นหล่อนจะได้ของมีค่าไปครอบครอง หลวงพ่อไม่กลับคำ หนูไม่ต้องกลัว คนอย่างหลวงพ่อมีสัจจะพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ท่านพระครูพูดแล้วก็หยิบพระพุทธรูปมาตั้งไว้บนโต๊ะข้างหน้า บอกหล่อนว่า เอาละ หลวงพ่อให้แล้ว หนูเอาไปบูชาได้ นางสาวต้นหลิวจึงหยิบพระพุทธรูปมา ครั้นได้เงินและของมีค่าแล้ว ก็กราบปรกปลก3 ครั้ง แล้วก็ลุกออกไป หลวงพ่อไม่น่าให้เขาเลยอ่ะ ท่าทางเขาไม่เหมาะที่จะเป็นเจ้าของของมีค่า กิริยามารยาทดูไม่มีสกุลเลย สตรีคนเดิมว่า ที่อาตมาให้เขาไปก็เพราะเห็นแล้วว่าเขาเป็นเจ้าของ ตอนแรกก็นึกเสียดาย เสียดายอยู่เหมือนกัน แต่พอมาคิดว่าไม่ใช่ของเรา ก็ต้องคืนเจ้าของเข้าไป แม่หนูคนเนี้ยเขาเคยเป็นเจ้าของ แล้วจึงพูดกับนายยูซุปว่า โยมสบายใจได้นะ อาตมาต้องใช้กรรมกับแม่หนูคนนี้ ต้องส่งเสียเขาเรียนเพราะเขาเคยเป็นลูกเป็นหลานในอดีตชาติ ถึงโยมเองก็ต้องเคยเกี่ยวข้องกับเขามาก่อน ถึงต้องมาช่วยอาตมาส่งเขาเรียน ถ้าอยากรู้ก็ขอให้นั่งกรรมฐานมากๆ แล้วก็จะรู้ได้โดยตนเอง ครับ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะต้องใช้กรรมฐานตรวจสอบว่า ผมเคยเกี่ยวข้องกับเขามาแต่ชาติปางไหน นายยูซุปตอบ จากนั้นจึงลากลับ เพราะเห็นว่ารบกวนเวลาท่านมานานแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านพระครูเดินทางไปกิจธุระในกรุงเทพ กำลังจะออกจากกุฏิ บุรุษผู้หนึ่งในชุดนักบวชของศาสนาคริสต์ได้มากราบเรียนว่า ท่านครับ ผมชื่อศักดิ์ชัย เป็นบาทหลวงอยู่ที่ราชบุรี จะมาขอเข้ากรรมฐานที่วัดนี้15 วันครับ โยมคิดอย่างไรถึงจะมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ ที่จังหวัดราชบุรีไม่มีวัดที่จะสอนกรรมฐานหรือ ท่านพระครูถาม มีครับ มีหลายวัด แต่ผมก็อยากมาให้ไกลๆ เดี๋ยวพวกชาวคริสต์ที่ราชบุรีเขาจะเข้าใจพากันว่าผมเปลี่ยนจากคริสต์มาเป็นพุทธ อีกประการหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมไปเข้ากรรมฐานที่วัดในจังหวัดราชบุรี ไม่ทราบว่าเจ้าอาวาสวัดจะอนุญาตให้ผมเข้าหรือเปล่า เพราะท่านกลัวว่าผมจะไปเกลี้ยกล่อมชาวพุทธให้มานับถือคริสต์ และโยมเคยทำอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ บาทหลวงวัย20ตอบเสียงอ่อยๆ เคยครับ เพราะเป็นนโยบายของการเผยแผ่ศาสนาของเรา อย่างนั้นหรือ แต่อาตมาไม่เห็นด้วยนะ ใครเขานับถือศาสนาอะไรก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาปสาทะของเขา บางคนเขานับถือตามพ่อตามแม่ ปู่ย่าตายาย คือบรรพบุรุษนับถือกันมาอย่างไร ก็นับถือตามกันไปอย่างนั้น การชักชวนให้เขาเปลี่ยนศาสนา ก็เหมือนกับไปทำให้เขาไม่กตัญญูต่อบรรพบุรุษ อาตมาเป็นผู้สอนศาสนาเหมือนกับโยม แต่อาตมาไม่เคยชักชวนใครให้เปลี่ยนศาสนา เพราะอาตมาเคารพสิทธิมนุษยชน ที่วัดอาตมามีคนเกือบทุกศาสนามาเข้ากรรมฐาน มีทั้งคริสต์ อิสลาม ฮินดู ซิก อาตมาไม่เคยชักชวน หรือว่าล้างสมองให้พวกเขามาเป็นพุทธ แล้วก็ไม่บังคับให้เขามากินอาหารแบบเดียวกับชาวพุทธ อย่างเช่น คนมุสลิมเขาก็ไม่กินหมู อาตมาก็ให้เขาทำอาหารมุสลิมให้เขากิน ที่อาตมาทำเช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่า จะให้คนมานับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ไม่ได้แสวงหาบุญในศาสนาอื่น แต่อาตมาดำเนินตามรอยบาทพระศาสดา พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกที่เรียกว่าโลกัตถจริยา ทรงสงเคราะห์ชาวโลก โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะและศาสนา ซึ่งการกระทำเช่นนั้น มิได้มีความประสงค์จะชักชวนให้คนมานับถือพระพุทธศาสนา ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ได้เป็นการแสวงหาบุญในศาสนาอื่น การเป็นนักสอนศาสนาจะต้องใจกว้าง ต้องไม่โจมตีศาสนาอื่น เพราะฉะนั้น การที่โยมจะมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ อาตมาก็ยินดีต้อนรับ แต่จะขอร้องโยมสักเรื่องหนึ่งก็คือ อย่าไปชักชวน หรือว่าบังคับให้ใครเขาเปลี่ยนศาสนา โยมจะทำได้ไหมล่ะ ถ้าผมทำไม่ได้ ท่านก็จะไม่ให้ผมเข้ากรรมฐานที่นี่ใช่ไหมครับ บาทหลวงศักดิ์ชัยถาม อาตมาไม่ทำเช่นนั้น เพราะเป็นคนละเรื่องกัน เอาละอาตมาจะต้องไปธุระที่กรุงเทพ เชิญโยมตามสบายนะ เดี๋ยวพระมหาบุญท่านก็จะให้พาไปที่พัก แล้วอาตมาก็จะสอบอารมณ์ให้หลังจากกลับมาแล้ว ท่านจะไปกี่วันครับ ไปวันเดียว ไม่ได้ค้างคืนค่ำๆก็กลับ อาตมาไปแล้วนะ พระมหาบุญออกจากห้องพอดี ท่านจึงบอกภิกษุวัย40เศษว่า บาทหลวงศักดิ์ชัยจากราชบุรีจะมาเข้ากรรมฐาน15วัน ท่านช่วยจัดการเรื่องอาหารที่พักด้วย ค่ำๆผมจะกลับมา ครับ หลวงพ่อ ประเดี๋ยวผมจะมาจัดการเอง นิมนต์หลวงพ่อเถอะครับ มหาบุญบอกท่านพระครู ท่านพระครูได้รับนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเพลที่โรงงานยาสูบ กระทรวงการคลัง โรงงานยาสูบได้จัดงานทำบุญทอดผ้าป่า เพื่อหาเงินสร้างอาคารหลังใหม่ให้กับโรงพยาบาลโรงงานยาสูบ เนื่องจากมีคนไข้มารับการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมาก จนอาคารสถานที่ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ จึงต้องจัดการทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินมาสร้างเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลัง ท่านพระครูได้รับอาราธนาไว้แล้ว ว่าจะเทศเรื่องกฎแห่งกรรมในงานนี้ เวลาบ่ายโมง ตอนเช้ามืดท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ขอให้บรรดาเศรษฐีที่มีเงินทั้งหลาย มาฟังเทศกันมากๆ และหากท่านมีบุญวาสนา ขอให้ได้เงินกันเทศ20 ล้านบาท เท่ากับราคาค่าก่อสร้างอาคาร เพื่อที่คณะกรรมการจะได้ไม่ต้องไปบอกบุญเรี่ยรายจากใครอีก ท่านรู้กระทั่งว่ากรรมการจะมาขอแบ่งเงินกันเทศจากท่านครึ่งหนึ่ง เพื่อจะเอาไปสมทบทุนในการสร้างอาคาร เมื่อได้เวลาที่ท่านเทศ ประธานจัดงานก็ได้มากราบเรียนว่า หลวงพ่อครับ คณะกรรมการให้ผมมาขอบิณฑบาตเงินที่ติดกันเทศครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะยินยอมหรือไม่ เขาพูดอย่างไม่เกรงใจ หมายความว่าอย่างไร ท่านพระครูอยากให้เขาพูดตรงไปตรงมา หมายความว่าคณะกรรมการจะขอแบ่งเงินค่ากัณฑ์เทศน์ครึ่งหนึ่ง เพื่อมาสมทบทุนสร้างตึกใหม่ครับ ประธานอธิบาย อาตมาไม่ให้ครึ่งหนึ่งหรอก เพราะวันนี้ อาตมาได้ค่ากัณฑ์เทศน์เป็นล้าน ท่านพระครูบอก ท่านไม่กล้าบอกว่า20 ล้าน เพราะยังไม่มั่นใจว่า จะมีบุญวาสนาดังที่ได้อธิษฐานไว้หรือไม่ เพราะทุกสิ่งเป็นอนิจจัง จะจับให้มั่นคั้นให้ตายย่อมทำไม่ได้ คนเป็นประธานคิดว่าท่านจะให้น้อยกว่าครึ่ง จึงต่อรองว่า ถ้าท่านคิดว่าครึ่งหนึ่งมากไป ผมขอ1 ใน 3ได้ไหมครับ ไม่ได้ ท่านพระครูตอบปฏิเสธอีกวาระหนึ่ง ครั้นเห็นหน้าเขาซีดลงซีดลงก็รู้สึกสงสาร จึงพูดดังฟังชัดว่า อาตมาจะยกให้ทั้งหมด ไม่เอากลับวัดแม้แต่สตางค์แดงเดียว ขอบพระคุณครับ เขาพูดอย่างยินดีแล้วกราบปลกปลก3 ครั้ง สิ้นสุดการเทศญาติโยมพากันกลุ่มรุมท่านพระครู เพราะติดใจในเรื่องที่ท่านเทศ พวกเขาเทกระเป๋าติดการเทศกันเลย ข้างฝ่ายเศรษฐีทั้งหลายเมื่อไม่มีเงินสด ก็เขียนเช็คติดกัณฑ์เทศ กันคนละแสนสองแสน ฝรั่งคนหนึ่งฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เพราะได้ภรรยาเป็นคนไทย เกิดติดอกติดใจในลีลาการเทศของท่าน จึงเขียนเช็คติดกัณฑ์เทศเป็นจำนวนถึง1 ล้านบาท ทั้งที่ตัวเขานับถือศาสนาคริสต์ พวกกรรมการช่วยกันนับเงินเสร็จก็ประกาศทางไมโครโฟนว่า ยอดเงินผ้าป่าได้220,059 บาท ส่วนเงินติดกัณฑ์เทศทั้งเงินสดและเช็ค ได้20 ล้านบาท กับ50 สตางค์ ซึ่งเงินจำนวนนี้ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านกรุณาบริจาคให้เป็นค่าก่อสร้างตึกหลังใหม่ ซึ่งเรากะงบประมาณค่าก่อสร้างไว้20 ล้านพอดี เราต้องรีบประกาศด้วยความเกรงว่า ท่านพระครูจะเปลี่ยนใจเพราะเห็นเงินมากกว่าที่คาดคิด ท่านพระครูจึงพูดกับญาติโยมให้กรรมการได้ยินว่า นี่เกินมาตั้ง50 สตางค์เชียวหรือ เมื่อเช้ามืดอาตมาตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้เงินติดกันเทศ20 ล้าน แต่ปรากฏว่าได้ตั้ง20 ล้านกับอีก50 สตางค์ แสดงว่าอาตมามีบุญวาสนาเกินกว่าที่อธิษฐานไว้ เงินถึงได้งอกขึ้นมาอีกตั้ง50 สตางค์ ท่านพูดยิ้มยิ้ม เพื่อให้ประธานและกรรมการรู้ว่า ท่านรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะได้เงินเท่าไหร่ พวกเขาจะได้เลิกล้มความคิด ที่ว่าท่านคงนึกเสียดายเงิน เมื่อได้เวลาอันสมควรท่านจึงบอกลาญาติโยมและคณะกรรมการฝ่ายจัดหาเงิน พวกเขาต่างพร้อมใจกัน จะมาส่งท่านที่รถ คหบดีซึ่งมากับภรรยากราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อครับ ผมศรัทธาหลวงพ่อมาก อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เมื่อกี้ผมเขียนเช็คติดกันเทศไป200,000ครับ อาตมาขออนุโมทนา วันหลังไปเที่ยววัดป่ามะม่วงบ้างนะ ท่านบอกคหบดี ครับผมไปแน่ แต่วันนี้ผมขอนิมนต์หลวงพ่อไปที่บ้านผม เพื่อความเป็นสิริมงคล ผมปลูกบ้านหลังใหม่ ราคา20 ล้าน อยากให้หลวงพ่อไปดูบ้านผมหน่อย กรุณาผมด้วยนะครับ บ้านโยมอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านถาม อยู่ลาดพร้าวครับ ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็ขอถามลูกศิษย์ก่อนว่า เขาจะแวะได้หรือไม่ งั้นเดี๋ยวผมจะพูดกับเขาเองว่า ผมจะจ่ายค่าเสียเวลาให้เขา500คงไม่ต้องหรอก ลูกศิษย์อาตมา เขาไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงิน อะไรช่วยได้เขาก็จะช่วย โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ท่านพูดออกตัวให้ลูกศิษย์ และนายสมชายก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อเดินมาถึงที่จอดรถ ท่านจึงถามนายสมชายว่า ช่วยแวะบ้านโยมที่ลาดพร้าวสักประเดี๋ยวได้หรือเปล่า โยมเขานิมนต์ไปดูบ้าน ได้ครับ ต้องผ่านทางนั้นอยู่แล้ว นายสมชายตอบ และจึงเปิดประตูให้ท่านเข้าไปนั่งในรถ คหบดีบอกเขาว่า ขับตามผมมาเลยนะครับ ผมจะพยายามขับช้าๆ หรือถ้ากลัวหลง ผมจะเขียนแผนที่ให้ก็ได้ ไม่ต้องหรอกครับ ช่วยบอกว่าบ้านเลขที่เท่าไร อยู่ซอยอะไร ผมก็จะไปตามนั้น ผมพอรู้ทางครับ นายสมชายตอบ คหบดีจึงบอกไปตามที่เขาต้องการทราบ จากนั้นจึงเดินไปยังรถของตน เข้ามานั่งในรถแล้ว นายสมชายจึงถามท่านพระครูว่า หลวงพ่อจะให้ไปถึงก่อนเจ้าของบ้าน หรือว่าถึงที่หลังครับ ถึงพร้อมๆกันก็แล้วกัน เพราะถ้าถึงก่อนก็ต้องไปรอเขา ถึงที่หลังก็ทำให้เขารอ ถึงพร้อมๆกันดีที่สุด ถ้าถึงพร้อมๆกันก็ต้องขับคู่กันไปสิครับ ถนนซอย เขาคงให้วิ่งได้เลนเดียว นายสมชายตั้งใจยั่ว ถ้าวิ่งได้เลนเดียว รถที่สวนจะมายังไงล่ะ มิชนกันอุตรุดหรือ ท่านพระครูยั่วตอบ เลนเดียวในที่นี้ผมหมายถึง2 เลนครับ คือวิ่งมาเลนหนึ่ง วิ่งไปอีกเลนหนึ่ง รถจึงวิ่งสวนกันได้ โดยไม่ต้องชนกันอุตรุดอย่างที่หลวงพ่อคิด ศิษย์วัดอัฏฐาธิบาย อย่างนั้นหรอกหรือ งั้นก็จอดต่อท้ายเขาเลย พอเขาจอดปุ๊บเองก็เข้าจอดท้ายปั๊บ ทำได้หรือเปล่า สบายมากครับ หลวงพ่อไม่เชื่อคอยดูก็แล้วกัน แล้วข้าจะคอยดู